ทำไม skin นี้กูมันตาลอยอีกแล้ววะเนี่ย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ไม่ได้มาทำ challenge แปลกๆอะไรนะครับ คือจะมาอวด skin ล้วนๆเลย <laughs> คือ skin ของตัว Trickster เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย คือตื่นเช้ามาก็แบบมือลั่นกดซื้อเรียบร้อยแล้ว คือมาดูกันว่า skin นี้มีอะไรแบบดีๆเท่ๆหรือเปล่านะ คือในส่วนของหัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องความจี๊ดจ๊าดเลยคือมันก็จี๊ดจ๊าดทั้งตัวอยู่แล้วนี่ ทรงผมเนี่ยก็ถือว่าเท่มาก คือเห็นแล้วก็อยากแบบ ดิ่งไปร้านตัดผมเลย แล้วก็แบบส่วนปากนี่คือมีผ้าปิดปากกันโควิดด้วยนะ คือแบบเท่จัดๆคือแล้วตานั่นอะไรวะเนี่ยแผลหรือว่าสีเทียนมาขีดเล่น คือในส่วนของเสื้อผ้าและกางเกงนี่ก็เท่ไปหมดทุกส่วนเลย คือด้วยสไตล์การแต่งตัวแบบวัยรุ่นเกาหลีแบบฟ้าสลับดำเนาะ แล้วข้างหลังก็มีอักษรอะไรไม่รู้แต่ก็แบบ เท่อะเท่หมด <laughs> คือในส่วนของอาวุธก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรกันแน่นะ เพราะว่ามันดูเล็กเกินกว่าที่จะเป็นไม้เบสบอล คือแต่ในคำอธิบายบอกว่าเป็นอุปกรณ์ในการแสดงนะ ซึ่ง ก็ไม่รู้แหละ โดยรวมก็เท่ไปหมดเลย โอเค ผมว่าผมโมมาพอละ เอาเป็นว่าเราไปดูในเกมกันได้นะครับ Let's go ดู โรงเหล็ก แห่งความทรมาน มา น่าจะไปเกิดกัน นั่นไงโอ้ยืนแบบโคตรเด่น เอาไม่ใช่คนนี่หว่าเสาวงกุฎให้ตาย ก็นึกแบบยืนท้าทายคน นี่ไง ใครวะเนี่ย น่าจะจิวอะเห็นแบบชุดฟ้า นี่ละ วิ่งออกไปแล้วเอ้ยเคสนี่อยากจุก คนที่อยากจุกมากๆ โอเคเจ็บไปกัน นี่วนอ่ะจะวนปะเนี่ย จะวนปะเนี่ย <laughs> มาเพื่อน ลงไหม มาคนแรก ไหวอยู่ <laughs> เชที่ไหนกันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะวิ่งฉีกไปปั่นกลางแม่หมดละ เฮ้ยมีคนไปฟาร์มของบ้านเล็ก มีคนปะเนี่ยไม่มี เต็บมีดกัน60เล่มนี่รู้สึกว่าไม่เคยจะพอโหจิว พอไปเก็บมงกุฎแล้วกระทืบเครื่องก่อนเนี่ยเครื่องแบบปั่นได้20%แล้วมั้งเนี่ย วิ่งกลับปะเนี่ย พี่วิ่งออกไปด้านหลังแล้ว นี่ไง โอ้ทำไม แม่เทพเยอะอย่างงี้ปะเนี่ยทำไมตอนผมเล่นแบบเจอแต่ LT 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 โอ้จิว ฟาดไปก่อน <laughs> ว่า จังหวะฟาดได้ก็ฟาดไปฮะไม่ต้องไปฝืนปลามัน เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านใหญ่ปะ หาจังหวะปลาน่าจะได้อยู่รอบนี้ มันยึกยักยึกยักอย่างนี้เนี่ย <laughs> คือตัวเองแบบ โลเลอะ ไม่ยอมแบบลงไม้ทีนี้ปิดเฟซก่อนดังอะไรวะเนี่ย
Hello, motherfucker.
อะไรวะเนี่ยปิดเฟซแป๊บเดียว วิ่งมาช่วยกันใช่ เอ๊ะแต่มีกันนะ อะไรจะแบบ standby รอช่วยขนาดนั้น ไฟฟุ้งนี่ไม่ปั่นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะมีคนปั่นไหมเนี่ย นี่ไงกำลังปั่นเพลินๆเลยเคสตัวแสบ มาเพื่อน ตัวแสบ คนเนี้ยตัวแสบ แมสนี่มันเตี้ยเพื่อนยังไงก็ปาได้อะ โหเครื่องหน้าใกล้เสร็จแล้วด้วย ลงห้องวีกันเลย <laughs> ผมเห็นหัวใครไม่รู้แบบตรงหน้าต่างน่าจะเป็น ไม่จิ้วอยู่คนก็เฟลิกอะ คือเนียนไม่เห็นกันเลย โอเคขึ้นไปกระทืบเครื่องเลย ผมว่าเขายังอยู่ที่เดิมอะ ห่วยเกลียด perk นี่ว่ะ นานด้วยนะสว่างเนี่ย วันนั้นอยู่ในเรือนอะลงไปช่วยปะ ลงช่วยหน่อย เจ๊อี เครื่องนู้นเสร็จละเห็นหัวแบบ จริงด้วย ไม่ยอมล้มไม้อะล้มได้อย่างเงี้ย เช หมามีหาผลรอบสอง ผมโมลิเคยได้นะ อี มีดเหลืออยู่ปะเนี่ย ลืมดูเลย30 เล่มโหสุดยอด <laughs> โรคจิตนะพวกนายเนี่ย คือจะแบบ โชว์ช้ำโชว์เจียนกันหมาโมลิก่อน โอ้ ว้าว เท่จังเลยอะ แม่งเอ้ยมียาบัง นี่ไงผมเห็นจิวท้ายแล้วโอเคไม่อะแขวนกัน ให้เขาแบบตกเฟส2กันเยอะๆนะจะได้แบบ มีท่าโมลิสวยๆมากกว่านี้ผมไม่รู้ว่าจิวคนนั้นล้มไหนนะอีลงข้างนอก โอเคไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้เหลือ3คนนะกับ4เครื่องคือเกมโคตรง่ายเลยตาเนี่ยไปไหนกันละ รอยเท้านี่ไงโหนั่งเนียนกันไม่เห็นเลยไง <laughs> หน่วยสตาร์นั่งย่ออย่างนี้เนี่ยนะ โอเคลงไปช่วยเพื่อนหน่อย จะได้แบบโดนโมลีกันทั่วหน้า น่าจะวิ่งลงไปช่วยกันแล้วฮะ นั่นไงโอเคผมปล่อยแล้วไม่เห็นกันทำเป็นไม่เห็นอะจะได้ <laughs> หมดเยอะๆคือถ้าไล่ในเกมจบเลยเนี่ย ปล่อยกันนะ ยังแบบอยากได้แต้มอะไรเยอะอยู่ ตีนี่เขาแบบเอาคูณแต้มกันมาโคตรเยอะ เราต่อไปน่าจะไล่จิวอะ บอลลูไทม์ว่ะ เชี่ยเพื่อนตามสบาย โดดแล้วตามแม่งเลย <laughs> มาหลงไฟแป๊บหนึ่งด้วยนะ นี่ทีเดียวไหนละ อะไรวะเนี่ย <laughs> แข่งกัน ผมจำไม่ได้ว่าจิวคนที่สองอ่ะนะเฟสอะไรไปรู้อะให้เฟสแรกแหละ ไอ้นั่งฮิวมันว่ะมาเพื่อน คือแบบอย่าโยนเกมมันพอ ไปฮิวอยู่ไหนเนี่ยหลังเนินปะเนี่ย ในหลังเนินเนี่ย เดินตามรอยไปก่อนนะ เฮ้ยไม่ว่ะ ปะไม่ใช่ไม่เห็นใครเลย น่าจะวิ่งฉี่หมดละนั่นไงเห็นละ เมาส์เป็นไรเมาส์หลอนเฉย มันชอบไหลเองอะ เอ๊ะน่าจะวิ่งลงมาช่วยกันละ ลงไปช่วยหน่อยเพื่อน เอ๋มามีท่าเจ็ดเลย ปลาดักแล้ว นี่โคตรเท่ เดี๋ยวนะไม่วนต่อเหรอ มาเพื่อน <laughs> ปลาโคตรไกลอันนี้เราส่องไฟอย่างเดียวเลยเนี่ย คือแบบ คนในทีมส่องไฟได้ครั้งเดียวเลยคือแบบ โคตรได้ใจ เอ๊ะเติมมีก่อนนะเจ๊เอ๋เอ้ยไม่มาแล้ว โอเคแล้วก็ออนหน้าแบบหันไปหา <laughs> กลัวโดนส่องไฟเมื่อกี้เอ๊ะเราแขวนที่อื่นมั้งนะเบื่อห้องใต้ดินละ แขวนแล้วตอนนั้นไม่บ่อย ผมไม่เห็นออร่าใครเลยแต่เห็นรอยเท้าอะวิ่งขึ้นด้านบนว่ะ น่าจะเป็นจิวแหละ เครื่องกระทืบไม่กระทืบกระทืบไปอย่างละ <laughs> ไล่อยู่เลย เปล่าวะนี่อ่ะ เห็นปะ เห็นรอยแบบอะ จะอี คือถ้าวิ่งข้างบนอย่างงี้คือขี้เกียจตามมากอะ เป็นรอบบนยาวอะกระทืบไม้ฟาร์มแต้มไปก่อนนะ เชต่อไปเอาเฟลิกดีกว่า หาย น่าจะวิ่งออกขวาไปทำแมทเทิบแล้ว นี่ไงเสียงเจ็บ เดี๋ยวนะ <laughs> เช นี้ฉีกไปแล้ววะ อันติมาโอ้โหเปิดผิดวิธีไม่ใช่วิธีดิผิดทีไปไหน ที่ป่าโคตรจะมั่ว ปิดเลยเหอะปิดเถอะไอเขา <laughs> นี่เฟซอะไรเนี่ย ยังไม่ตายวันนี้ โอ้โหตกใจหมด เอ้ยเฟลิกมา เฟลิกคนนี้น่าจะบริได้แล้วฮะ ไหนนี่อ่ะมีขึ้นบนเหรอ นี่มี21เล่ม นะเพื่อนถ้าเขาวิ่งลายเนี่ยเขาต้องวิ่งด้านล่างเนี่ย ดูจะอีเห็นปะ <laughs> เห็นปะมันเป็น ทริคง่ายๆครับไล่คนแบบลายเนี่ย อีแค่2เล่ม จะเอ๋ เชียว เหือมาไปละ เฮ้ยได้ไหมเนี่ยนั่นจะยัง แน่ใจเอาให้แน่ใจก่อนพักนี้ยิ่งแบบไว้ใจโมลิไม่ค่อยได้โอเค อย่าเพิ่งตายด้วยเพื่อน <laughs> ตอนนี้ผมคิดว่าแต่ละคนน่าจะตกเฟส2หมดละยกเว้นเฟลิกซ์คนนี้ฮะ นี่ไง ยังไม่ตาย โอเคจากนี้จะแบบไล่โมลิเรียงตัวแหละ โอ้วะช่วยกันโคตรไว วิ่งไปไหนละ น่าจะมี Borrowed Time แหละคิดว่า ถ้าวิ่งเงี้ย <laughs> มีแทงหลังอะปล่อย ยี่ไปฮะ ปล่อยให้เขาได้แบบโลดแล่นหน่อย คือเขาแบบอยากใช้แทงหลังมากอะ นี่อะไรเนี่ยจิว วาเลนไทน์ โห วิ่งเข้าช่องแคบมาลากาอย่างนั้นก็โดนไปก่อน <laughs> คือไม่ยอมวน ข้างในอะ เฮ้ยกล่องอย่าบังอย่าบังกล้องเออ <laughs> อย่าบังแยะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโดนเซ็นเซอร์อะไรบ่อยขนาดนั้นโอเคค่อยหาคนอื่นกัน เสียงเจ็บ อยู่ข้างบนนะ ได้ยินเสียงแคทโอเทมอยู่แบบก็แก๊กก็แก๊กเพลินๆเลยอะ นี่ไง ฟาดไปกัน แล้วค่อยกลับมาโมลี่อีกทีหนึ่ง เจอจิวสุดท้ายแล้วไม่ใช่เจอเด็ประมาณนั้นรู้ตำแหน่งของสุดท้ายแล้วเขาปั่นไฟตรงนั้นอะ เขาจะวิ่งชี้ไปได้นี่ไงรอยแบบแดงอื้อเลย ไอ้มงกุฎ จิว คือจิวเขาเก็บไปไม่ได้เขาเป็นตัวละครลิขสิทธิ์นะ เสียดายตรงที่แบบตัวละครลิขสิทธิ์เก็บมงกุฎไม่ได้อะ จิวโอ้โหเฟลิกซ์ลูกเอง ไม่ป่ายากป่าเย็นอย่างนี้วะเนี่ย เกินว่ะติ๊กไฟเพื่ออะไรเนี่ยแล้วเฟลิกซ์ไปอยู่ไหนเนี่ย ยังแค่โทเทมต่ออยู่อะ ที่แบบไม่หลับไม่จำใช่ไหมเนี่ย แค่เสร็จแล้วปะเสร็จแล้ว เอ้าหาย อ๋อ เข้าตู้แล้วหิวอะ อยู่ในนี้แหละ
Yeah, boy.
<laughs> นี่ปะอ่านเกมขาดปะกิ้วลุกมาเยะ ไม่จบไปสิ้นทีเลยพวกนี้ ไหนเลยเพื่อน มี20กว่าเล่ม <laughs> พกลุกเองมากี่คนวะเนี่ยทำไมแบบ พกลุกเองกันทีขนาดนั้นนี่ไงเห็นละ ตัวนี้แบบฟ้ามาเลย มาเพื่อน คุณจิวเลนไทน์ คือแบบชอบมากภาค3รีเมคนี่คือแบบเทจัด โมลิแบบ ชิงลงหน่อยเอาที่แบบไม่มียากล่องบังอะ <laughs> เช่น ตรงนี้ ป่ะกล่องจะบังนะเพื่อน อีโคตรเท่ ว้าเท่จังเลย เฟลิกอย่าคานจะหลุมนะเพื่อนโกรธจริงอะถ้าคานจะหลุมอะ ดูวงอะไรจะแบบจะดีขนาดนั้นยังอยู่ข้างบนไหม หรือว่าคานหนีไปแล้ว คิดว่าน่าจะคานหนีไปแล้วคือพวกนี้แบบยิงแบบ ดื้อรั้นกันอยู่ คานหนีจริงด้วยนั่นไงโหแบบ ถ้าไม่ขึ้นที่สูงนี่ไม่เห็นเนี่ยโอ้โหหลุมข้างบน <laughs> คือเขารู้ว่าหลุมอยู่ไหนอะแต่แบบ ยังไงก็ไปไม่ได้ละ เพื่อนโอ้โหใจเย็น ขอแบบหาที่ดีๆหน่อย เช่นตรงเนี้ย เอาที่ยาจะไม่บังเรา โอ้โหตกใจนึกว่าเกมบั๊ก โอเค <laughs> ก็ เป็น skin ที่ ออกแบบมาได้สุดยอดมากเลยฮะ ก็ลองไปซื้อกันได้นะถ้าตังค์เหลือแม้ก็เติมไปฮะ200 บาท <laughs> ก็ จีๆครับผม